อัฟเดทชุดบ้านสวนนะครับ 21 มีนา มิยอ 67 นะครับ ในชุดบิ๊กกั๊บนะครับ ชุดง่อนเนาะ โครงสร้างดีมากนะครับ ผู้หนึ่งเมียสองนะครับ เดี๋ยวส่งสิ้นเดือนนี้เนาะพร้อมกันนะครับ นี่แม่ก้องภพนะครับ ผู้หลายตัวอยู่เด้อแม่นี้นะครับ ชุดนี้นะครับ ก้องภพบวกทองฟรีคิกนะครับ ก็แม่ ดำบิ๊กกั๊บนะครับ ออกแล้วเด้อ ชุดนี้ได้7ตัวนะครับ ใส่กับไอ้เท้าปากหักไว้นะครับ นี่ ดำบิ๊กกั๊บแม่นี้เบอร์แข้ง200นะครับ แม่นี้ สีเทาเหมือนพ่อมันนะครับ พ่อเป็นพ่อมาบราซิลนะครับเด้อ นี่นะครับ ปากมันหักนะครับ ต้องกินข้าวแบบนี้เอานะครับ ต้องใส่ <laughs> นี่ครับ ต้องใส่แบบนี้ให้กินนะครับ ไม่งั้นมันจิกกินเองไม่ได้นะครับ ช่วงนี้จะโล่งๆหน่อยนะครับกำลังเพาะใหม่นะครับ เราโล่งหมดเลยนะครับ
ไอ้น้องนั่น ก็แบบมันจะเอาไอ้เบี้ยวเราผมอยาก
ใคร
ผมมาตั้งตั้งกำเลย
ตัวไหนฮะ
ไอ้เบี้ยวน่ะ มันว่าผมชอบสตางค์มาตั้งได้เลย ตอนนั้นน่ะตอนนั้นตอนที่มันเจ้าจะกลายเครื่องอ่ะ
อ๋อ
น้องเนี่ย
โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ